หญิงฉันละบ่อยากพากย์เด็กน้อยตีกันกับรองเท้า มื้อนี้อารมณ์ดีนะคะ อยากใส่เสื้อผ้าแต่งตนแต่งตัวเองนะคะ เลือกถุงเท้าเอง ตอนแรกอารมณ์ดีอยู่ค่ะ หลังจากใส่ถุงเท้าไปแล้วก็สิใส่รองเท้าก็เถียงกับรองเท้าสิตีกันกับรองเท้า <laughs> เบิ่งจากสีหน้าโลดค่ะหญิงพู้น โอ้ย หญิงผู้อั่นยุ่งยากไปซุอันซุแนว <laughs> เบิ่งจากสีหน้า ก็บ่พ้นคุณแม่คือเก่าที่ต้องเฮ็ดให้นางนะคะ พี่น้องพู้น นอนสบายไม่ต้องทำอะไรเลย เหลือแต่บ่ทันได้ยำข้าวใส่ปาก พอแต่งตัวแล้วก็พู้นแหล้ว อ้าวเช็กสภาพหน่อยหมุนติ๊งติ๊งติ๊งหลังจากนั้นก็สิพาไปส่งนางไปกิโลค่ะพี่น้อง เพราะว่านางสิได้ไปพ้อหมู่เพิ่นก็สิมีอาการดีใจกะดีกะดาจั่งเท่าที่เห็นล่ะค่ะพู้น ดึงดังดึงดังพู้นแล้วเพิ่น เออ มื้อนี้อากาศอากาศค่อนข้างที่สิดีนะคะ มื้อนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ แต่ว่าวันจันทร์มื้อทำงานน่ะอากาศติดลบนะคะ แปลกบ่เบลเยียม มีทั้งฝน มีทั้งหนาว มีทั้งหิมะนะคะพี่น้อง สามฤดูในวันเดียวกันก็มีนะคะ พอไปส่งลูกกลับมาแล้วแมวก็มาปั่นผ้าซักผ้านะคะ เสาร์อาทิตย์นี่บ่ได้เฮ็ดหยังค่ะ พาลูกไปธุระ บัดนี้ก็ได้มาซักผ้าวันอาทิตย์ค่ะพี่น้อง บัดนี้ก็สิรีดวันอาทิตย์อีกเด้อค่ะพี่น้อง ทุกอย่างบ่มีเวลาเวลาเป็นของเจ้าของเลยค่ะพุ่น หลังจากซักเรียบร้อยก็เอาขึ้นมาปั่นค่ะพี่น้อง ปั่นแห้งนะคะ เพราะว่าอยู่นี่ถ้าบ่ปั่นแห้งบ่ได้ค่ะ ใส่ไม้แขวนรอให้มันแห้งนี่ โอ๊ย เสื้อผ้าอับเหม็นคือหยังนี่ค่ะพี่น้อง ถ้ามันแห้งบ่ทันเนาะ พื้นที่เราก็บ่ค่อยมี ถ้ามีแดดมันก็บ่ได้ปั่นแห้งเนาะค่ะ ก็ปั่นซักเรียบร้อยแล้วก็คือใส่ไม้แขวนแล้วก็จบเนาะค่ะ แต่อันนี้มันอากาศมันบ่คือเมืองไทยเนาะ อากาศมันบ่ดีเนาะ อยู่เมืองนอกมันอากาศชื้นเนาะ มันก็เลยบ่แห้งง่าย มันก็สิชื้นก็สิอับเนาะ แมวก็สิพยายามแยกเสื้อ เสื้อสี เสื้อขาว เสื้อดำออกจากกัน แล้วก็จกถุงสู่ถุงเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่า กระดาษทิชชู่หลายค่ะพี่น้อง ถ้าบ่จกนี่กระดาษทิชชู่ปั่นใส่เครื่องนี่ โอ๊ย ขาวอากลากติดเสื้อผงเสื้อผ้านะคะพี่น้อง งานแม่บ้านบ่แล้วบ่จบบ่สิ้นค่ะพี่น้อง พอซักผ้าแล้วก็มาเก็บถ้วยออกจากไอ้เครื่องล้างจานค่ะพี่น้อง อันที่กินก๋วยเตี๋ยวไว้เมื่อคืนนี่ล่ะ กินแล้วก็ยัดใส่เครื่อง ถ้าแมวบ่มีเครื่องน่ะตายลงกับหม้องค่ะพี่น้อง ไหนสิต้องมาล้างมือเฮ็ดไอ้กับข้าวกับน้ำให้ลูก ว่ามื้อนี้ก็มาจ่มให้ฟังอีกแล้วนะคะพี่น้อง มื้อนี้ก่อนค่ำก่อนแก้วแมวแมวก็อยากกินตำแครอทค่ะพี่น้อง ลูกชายหล่าแขวหมูตันของแมวเนาะค่ะ ก่อนสิไปตำแครอทก็เอาขยะมาทิ้งก่อนค่ะพี่น้อง ไอ้ถังสีเขียวน่ะเป็นขยะเศษอาหารพวกไอ้ขี้กระต้งกระต่ายแมวก็ใส่นำกันเลยค่ะพี่น้อง พวกไม้พวกหญ้าตัดก็ทิ้งลงสีเทานั่นก็ขยะทั่วไปนะคะ ถุงสีเทานี่สิแพงกว่าหมู่นะคะพี่น้อง บ่แล้วดอกพี่น้องว่าสินอนจักคราวบ่ได้ดอก ลูกชายบอกว่าอยากกินตำแครอทพะนะ บ่ได้กินโดนแล้วแม่พะนะ เอ้า จั่งซั้นก็บ่ต้องพักมันละมื้อนี้ แมวก็เลยลุกมาตำแครอทขูดเส้นแครอทให้ลูกนะ ญาดนำกระต่ายแล้วมากินค่ะพี่น้อง ใกล้สิเบิดกล่องแล้ว บัดนี้นางก็บอกว่าบ่ต้องเอาเผ็ดเด้อว่าซั้น แมวก็เลยว่ามันสิสวายท้องเด้อลูก ต้มเส้นข้าวปุ้นใส่นำเนาะ ครับครับพะนะ แมวก็เลยจัดการต้มให้ลูกนำ มันสิสวายท้องค่ะพี่น้อง ถ้าปล่อยให้นางกินแต่ตำแครอทหลายมันสิสวายท้อง แมวก็สิพอได้กินนำลูกค่ะพี่น้อง ตำก็บ่ยากค่ะ ใส่กระเทียม พริกแห้ง แต่ก็บ่ใส่เผ็ดหลายนะคะ ลูกชายกินบ่ได้ แมวก็ตั้งมุมกล้องบ่เห็นในครกปานใดนะคะพี่น้อง พี่ๆน้องๆก็สิพอรู้วิธีตำแหน่อยู่เนาะ แมวก็ใส่อ่า อ่า ชูรสน้ำตาลลงไปตำแล้วก็โขลกๆนะคะพี่น้อง บ่ต้องโขลกละเอียดมากนะคะ เอาพอบุบๆก็พอ พอเด็กน้อยกินแล้วก็สิใส่อ่า มะเขือเทศน้อยของเรานะคะ นี่เห็นบ่ แล้วก็ตามด้วยบักนาวค่ะพี่น้อง เห็นบ่น้อ แมวก็ไอ้ขาตั้งกล้องก็บ่ค่อยดีปานใดค่ะพี่น้อง เพราะว่ามันหักไปสองตัว <laughs> บิดหลายนะคะ บัดนี้ก็ตามด้วยน้ำปลาแล้วก็ปลาร้าของเรานะคะ แล้วก็หันมาทางเส้นมาจับเส้นขนมจีนที่เราไปร่ำเรียนมาแต่สมัยเป็นเด็กน้อย นั่งข้างไอ้เขาเจ้าตำข้าวปุ้นค่ะพี่น้อง ก็ร่ำเรียนวิชาขั้นเทพมาจับขนมจีนให้สวยงามนะคะพี่น้อง จับไว้เรียบร้อยแล้วก็มาตำต่อใส่อ่าน้ำตาลอ้อยเข้าไปนะคะ น้ำตาลปึกของเรานะ แล้วตามด้วยไอ้แครอทนะคะ ใส่ล้นๆเลยนางว่าคิดอยากกินแฮงคุณแม่ว่าซั่น คุณแม่ก็จัดล้นนะคะพี่น้อง เพราะว่าอาศัยได้กินนำลูก ถ้าลูกอยากก็จั่งเฮ็ดนะพี่น้อง ถ้าลูกบ่อยากบ่เฮ็ดอีหลีเดะ เพราะว่าบ่มีหมู่กินมันบ่แซ่บพี่น้อง ต้องมีหมู่หมู่กินเห็นบ่ อุ้ยเป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง ตำแครอทเด้อนี่ หลังจากนั้นเราก็เทใส่ชามเลยค่ะ เทใส่ถาด อืม สีสัน พากไปก็อยากกินไปค่ะพี่น้อง นี่ ไป ไปกินนำกันค่ะพี่น้อง หลังจากนั้นแมวก็พาลูกชายกิน บ่ให้นางเข้ากล้องเด้อค่ะ ก็ถามว่าแซ่บบ่ แซ่บแซ่บว่าซั่น นางก็อยากอายกล้อง เดี๋ยวนี้นางก็บ่ค่อยให้ถ่ายรูปปานใดค่ะเพื่อนๆ กับลูกสาวผู้ใหญ่กับอ่าลูกชายนี่บ่บ่ค่อยเข้ากล้อง บ่ค่อยถ่ายรูป สิถ่ายรูปกับพ่อแม่ปีละเทื่อปีใหม่เท่านั้นล่ะค่ะพี่น้อง ไป จั่งพ้อกันใหม่ แยกย้าย บ๊ายบาย